ไปค่ะเดี๋ยวเราตามไปเดี๋ยวโอเคอ่ะ
ได้ฮะ
เป็นนักร้องนำให้เขาก่อนโอเคอ่ะเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะทั้งสองคนเห็นว่าแบบมันผ่านการ challenge เราเยอะมากเลยเรื่องเนี้ย
ไง
ยังไงดีอ่ะ มัน ยังไงพี่บี
อ้าว อ่ะก็ถ้า
challenge
สำหรับในส่วนผมนะครับก็เป็นความท้าทายครั้งหนึ่งมากๆเลยแล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากตัวผมเองก็รู้สึกเซอร์ไพรส์ตอนที่แบบได้รู้การประกาศว่าเออได้จะมาเล่นเรื่องซีรีส์เรื่องนี้แล้วมาเป็นคู่หลักนะฮะก็ ตื่นเต้นแล้วก็มันก็เป็นงานใหญ่แล้วเราตัวเราเองแล้วก็ได้คู่กับนัทด้วยเราก็เลยคุยกันครับคุยกันว่าเออเดี๋ยวเราทำยังไงดีอะไรเงี้ยเราก็คุยกันแล้วนัทเองเขาก็พูดขึ้นมาบอกว่าประมาณว่าเออเรามาทำให้ดีที่สุดเพราะว่าเรื่องเนี้ยมันมีมันมีการที่เราแบบสิ่งหลายๆสิ่งที่ดีที่เราอยากจะสื่อสารให้กับคนดูอย่างกับที่พี่เอพี่ชอได้พูดไปเช่นแบบเรื่องความรักความเท่าเทียมอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเออพอเรามามองปุ๊บเออมันก็น่าสนใจน่าทำเราก็เลยแบบมุ่งมั่นตั้งใจทำออกมาจนถึงวันนี้
เห็นว่าทันทีที่แบบว่าพี่สอบพี่แอนตัดสินใจเลือกเรามาเล่นเนี่ย แบบแรกมันคือเป็นยังไงคะย้อนกลับไปในความรู้สึกแรก
อ่าอ่าพี่นัทว่าไงรู้สึกไง
จะทำได้ไหมเนี่ย
เขาดีใจเขาดีใจมากใช่เขาดีใจมาก
ทำได้แต่ว่ามันก็แบบคืออย่างที่บอกแหละมันมีมันมีทั้งความใกล้ตัวแล้วก็บางเรื่องที่มันไกลตัวเรามากๆอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้นะก็อาศัยว่าไปเรียนการแสดงเพิ่มเพราะว่าเอาจริงๆกังวลมากๆเหมือนกันเพราะว่า
อืม
คือทุกอย่างอ่ะมัน มันน่ากังวลหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการเข้าป่า <laughs> หรือว่าจะเป็นบท character ที่มันต้องแตกต่างกันอย่างชัดเจนหรือว่า message ที่เราต้องการจะนำเสนอมากับเรื่องเนี้ยครับทุกอย่างมันทำให้เราต้องทำการบ้านหนักมากๆรวมถึงผู้กำกับด้วยค่ะเพราะ
กับพี่โอ
พี่โอก็คือเป๊ะมาก
ใช่
เออเป็นเรื่องอะไรที่สุดพี่โอ
คือพี่โอเนี่ยเขาจะแบบว่า อธิบายพูดยังไงดีอะเขาไม่ได้ว่าบท dialogue จะต้องแบบเป๊ะทุกคำทุกตัวอักษรแต่ว่าความหมาย meaning ทุกอย่างมันต้องเป๊ะตรงตามที่แบบว่าคนเขียนบทเขาต้องการจะสื่อออกมาแล้วก็นอกเหนือจากนั้นมันก็มีเรื่องของการแบบว่าเราก็มีพูดคุยกันแบบ ศัพท์กระเทยอะไรใหม่ๆช่วงนี้ช่วงนี้มีศัพท์ฮิตตัวแม่อะไรที่แบบว่าเราจะแบบว่าอยากจะเล่นอีพอไวเข้าไป
อินพอไว้เข้าไปเหรอ
ใช่ใช่ครับอย่างเช่นถ้าพี่นัทเขารู้เขาก็จะแบบมีการแบบเอ้ยคุณแม่เดี๋ยวแบบอันนี้มีคำนี้กำลัง
บ้างอะไรอย่างงี้
มีการเติมเข้าไป
มานะ อ่าใส่มีมเข้าไป
มีการเติมเข้าไปเหมือนแบบจะมาบอกว่าสิ่งนี้ดีไม่ได้ไม่ต้องใช้คำว่าจึ้งอย่างเงี้ยจึ้งมารู้อึ้งจะมาบอกว่าแค่ดีมันขอเติมหน่อย
ครับ
อ่าแสดงว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้สำหรับเราไม่ได้ยากเลย
ยากนะคะ
ก็ยากอยู่ดีผมว่า
ยาก
ยาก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 
ใช่ครับ เพราะมันมีอุปสรรคเยอะเช่นอย่างที่เขาเองเขาเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆบอบบางแบบ
เขาเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆบอกให้เราปกป้อง
ใช่ครับแต่ว่าบางทีมันไปเจอกองที่แบบมันร้อนยุงดินทรายอีกแล้วตัวเขาก็ผมก็เห็นเขาคลุกฝุ่นทุ่มเท
ในชีวิตไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลย
ผม
เออต้องคุกฝุ่นขนาดไหนตัวขาวๆของเราเนี่ย
ตัวผมเองยังพอทำได้ยังพอเอออดทนได้แต่ว่าของนัทเวลาผมเห็นผมก็จะแบบว่าเออเขาใจสู้มาก
คือเอางี้
เป็นหญิงแกร่งที่ใจสู้มาก
หนูยืนแป๊บเดียวอ่ะแล้วใส่รองเท้าอ่ะอยู่ในกองแบบอยู่ในป่า ใส่รองเท้าเข้าไป มันเหมือนมีอะไรอยู่ในรองเท้าเพราะถอดรองเท้ามากบกระโดดออกมาจากรองเท้า
<laughs> ครบเลยเหรอ
กบแล้ว
อันนี้เรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริง
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ในซีนในอะไรนะครับ
ไม่ใช่ในซีนด้วย
กรี๊ดเลยอยู่ในกองกรี๊ดใช่
กรีดลั่นเลย แล้วเราคนนี้ทำไงคะได้ยินเสียงกรีดไหมตอนนั้น
โอ้ในโอ้ในกรีดในกองคือแบบ อย่างนี้ผมเริ่มให้ดูนะครับอย่างนี้ตลอดไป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 พอ action ไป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 ตลอดเวลาครับผมเอาเก็บเอาเก็บไปฝัน ก็คือเอาเก็บไปฝันในในในฝันเนี่ยโอ้โห
เรียกว่านอกจอสนุกกว่าเออในเรื่องสนุกแล้วนอกเรื่องสนุกกว่า
มัน สนุกคนละแบบอ่าสนุกคนละ
อ่า
ต้องพูดว่าในกองสนุกแต่ผมเชื่อมั่นมากๆว่าในซีรีส์สนุกกว่า
แบบ อ่าอุ้ย
เออ
นี่
เพราะจริงๆเรื่องนี้มันแฟนแฟนแฟนนิยายเยอะมากด้วย
ครับ
ใช
จริงๆอยากบ่อกอะไรพวกเขาไหมแฟนๆที่เขาแบบเออตั้งตารอ
เข้าใจทุกฝ่ายครับ <laughs> คือต้องต้องบอกว่าเข้าใจเข้าใจทุกฝ่ายมากๆแต่ว่าในในการทำงานบางอย่างมันก็
เออ
เอ่อมีข้อจำกัดอะไรบางอย่างซึ่งณวันนี้ซีรีส์เรื่องนี้ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วอยากให้ทุกคนแบบลองเปิดใจลองแบบเอ้ยลองดู trailer ลองดู อี พี หนึ่งถ้าเกิดว่าชอบเราไปต่อถ้าไม่ชอบเราไม่ว่ากันแต่ว่านั่นแหละครับอย่างที่บอกอยากให้ทุกคนเปิดใจจริงๆเพราะว่า เชื่อว่าซีรีส์เรื่องนี้จะมอบความสุขความสนุกแล้วก็ให้แง่คิดอะไรหลายๆอย่างให้กับคนดูแน่นอน
เพราะในฐานะคนเล่นเองเราใส่จิตวิญญาณเข้าไปหมด ทั้งร่างแล้ว
ใช่ฮะ
ใส่แบบไม่เหลืออะไรให้ใส่แล้วค่ะตอนนี้ใส่ได้อีกอย่างหนึ่งที่ใส่ได้คือรองเท้าส้นสูง
เ
โอ้โ
อื
ออ
ห
ม
ในเรื่องได้เห็นแน่นอน
<laughs> แน่นอน
เอออ่ะคุณปิงอ่ะครับ
ก็สำหรับผมผมก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนที่รอคอยซีรีส์เรื่องนี้มาอย่างยาวนานแล้วก็เชื่อมั่นในตัวนักแสดงทุกๆคนนะครับรวมถึงทางค่ายด้วยนะครับก็ขอขอบคุณรับรองว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังครับผม
อ่า
สั้นๆครับ
อยากขอบคุณอะไรกันและกันไหมเราผ่านทุกอย่างมาด้วยกันมาเยอะขนาดนี้จนสุดท้ายแล้วซีรีส์มันได้
แน่นอน
on แล้วอะ
แน่นอนก็ก็อยากจะขอบคุณนัทที่เป็นคู่ partner ที่น่ารักกับเราคอยช่วยเหลือคอยใจเย็นคอยแนะนำแล้วก็บางทีเขาต้องบอกว่าเขามีทักษะด้านการแสดงมากกว่าผมนะครับ
ขอใจเย็น
บางทีเขาจะแบบว่า เขาเขาเขาเก่งมากเลยนะเรื่องนี้เขาก็จะแบบมีความมีความรอนิดนึงมีความรอเราแล้วก็มีความแนะนำมีความสอนเราก็ขอบคุณมากๆก็เราก็ผ่านทุกข์ผ่านร้อนกันมาเยอะกินข้าวหม้อเดียวกันยิ้มด้วยกัน
โอ้ยกินข้าวหม้อ
ข้าวหม้อเดียวกัน
กินข้าวหม้อเดียวกัน
ร้องไห้ด้วยกัน
ร้องไห้ด้วยกัน
โอเค
ใช่ ก็ไปกันต่อนะจ๊ะ
อ่ะคุณนัทค่ะอยากบอกอะไรพี่
ก็ ก็ขอบคุณพี่ปิงมากๆคือด้วยความที่เป็น partner กันเราก็แบบคือซีรีส์เราเล่นคนเดียวไม่ได้เนาะเราก็ต้องมี partner แล้วก็ partner ที่ดีก็จะส่งเสริมเราก็ต้องขอบคุณมากๆที่วันนี้เป็น partner ที่ดีอะครับแล้วก็ต้องขอบคุณทีมงานทุกๆคนด้วยจริงๆเพราะว่า คือทุกคนเหนื่อยมากจริงๆเรื่องเนี้ยมันแบบมันหลายสิ่งหลายอย่างอะ
ใช่ฮะ
น้ำตาจะไหลละ
ครับแบบ โอ้มันแบบ คือถ้าเห็นว่าแบบทีมงานทำอะไรทำอะไรกันบ้างทุกคนจะต้องแบบ โอ้เรื่องนี้มันคือแบบที่สุดจริงๆแบบเรานั่งอยู่บนเรือแต่ทีมงานอะลงไปอยู่ในน้ำแล้วลงไปอยู่ในน้ำจับเรือให้เราอย่างเงี้ยแบบโอ้ทุกคนทุ่มเทมากแบบ
ช่วยเราสุดฤทธิ์ ได้
นั่นแหละย้อนไปเปิดใจนิดนึงนะคะ อี พี หนึ่งอย่างเงี้ยลองลองดู
เอาเป็นว่าเดี๋ยว trailer ใกล้จะมาแล้วครับนะสำหรับ teaser ก็คือหนึ่งนาทีถ้วน แต่ว่า trailer เนี่ยสามนาทีนะดูกันอิ่มๆเลยก่อนที่จะมาในเดือนหน้าครับ
พรุ่งนี้ใช่ไหม trailer
trailer พรุ่งนี้เวลาหนึ่งทุ่มนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคอ่ะฝากซีรีส์อีกทีค่ะว่า เรื่องนี้แหละฉันจะมาละ
ได้ครับก็ผมขออนุญาตฝากซีรีส์ฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุดนะครับใครอยากจะเจอกับท่านขุนที่สวยจึ้งๆแบบนี้ก็รอติดตามเดือนหน้าครับวันที่หนึ่งสิงหาคมทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับแล้วก็สามารถดู uncut ได้ที่
ไอฉีอีนะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ คิว ดอท คอม ที่เดียวเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเรายังมีอีเวนต์แบบสุดจึ้งมารุอึ้งแบบพิเศษมากๆ ที่จะเข้าไปรับชม อี พี หนึ่งด้วยกันในโรงภาพยนตร์นะครับ
โอเค
จะสามารถกดบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมเวลา สิบ โมงครับ
ครับผม
แล้วรอเจอทุกคนนะครับ แล้วก็อุ๊ยมีเพลงประกอบซีรีส์ This is me ถ้าใครอยากแบบซึมซับชอบรับฟังอะไรที่มันเป็นตัวแม่ตัวมัมก็คือวันที่ สิบสาม นี้ทาง YouTube Change สองห้าหกหนึ่ง จะปล่อย Official เอ็ม วี ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ขอขอสักท่อนได้ไหมครับ
ตัวแม่ ตัวมัมมารดา
ตัวมัม มารดาเร่
แร่
อ อันนี้ท่องได้แล้วร้องได้เลยครับ
โอเคเลิศสุดโอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ